สวัสดีครับ ชาวสมาชิกครอบครัว 45 OVER ทุกๆคนครับผม แหมเมื่อคืนนี้ผมให้ตัวนั้นยิงเร็วไปแล้วก็ไปยิงครึ่งหลังอีกเม็ดหนึ่งนะ ถือว่ายกกันไปครับ ส่วนวันนี้จริงๆอ่ะผมจะให้เกนนะ ผมชอบเกนนะ แต่ผมทำคลิปวิดีโอไม่ทัน ผมเลยตัดสินใจมาให้ ไปลีกฝรั่งเศสแล้วกันนะครับ วันนี้ขอไปคู่ โมนาโกนะ ทีมอันดับ 3 เจอโอลิมปิกลียงทีมอันดับ 4 ซึ่งที่ผมจับราคาตัวนี้มานะผมคิดว่า เจ้าเองก็ ไม่ได้มั่นใจว่าโมนาโกจะทุบลียงได้เหมือนกันนะ เพราะว่า ลียงนี่มันก็ ใช้ได้นะ แต่โมนาโกเนี่ย ไอ้6นัดหลังสุดของมันเนี่ยแม่งมันไม่เสียประตูเลยนะ มันกดไป15ลูกนะ ระบบเกมรับมันดีมากเลย เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็โมนาโก ต่อน้ำล้นนะ ต่อปปจ่ายรองลียง 0.82 ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ย เปิดมา 2.75 จ่ายสูง 0.88 จ่ายต่ำ 0.98 และราคาพูให้โมนาโกชนะ 2.4 ให้พูเสมอ 3.45 และให้หลังบ้านลียงชนะ 2.9 นี่คือราคาตั้งต้มที่มันออกมานะครับ ส่วน โมนาโกเนี่ย เล่นในบ้านเนี่ยทั้งหมด 17 นัดนะ ในรังเหย้าของมันนะ ชนะ 11 นะ เสมอ 5 แพ้ 1 กดไป 39 ลูกเสียไปถึง 17 ลูกเก็บคะแนนได้ 38 คะแนนนะ ส่วนลียงเนี่ยออกนอกบ้านทั้งหมด 17 นัดนะ ชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 1 กดประตูไป 31 ลูกและเสียไป 16 ลูก เก็บแต้มได้ 34 แต้ม พูดถึงแล้วลียงเนี่ยออกไปเยือนเนี่ย ก็เก็บแต้มได้ ถือว่าลียงเนี่ย ทำผลงานได้ดีนะ เวลามันออกไปเยือนนะมันแพ้แค่นัดเดียวเองนะ ส่วนใหญ่จะออกเสมอ 7 แล้วก็ชนะ 9 นะ ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็ยังให้โมนาโกต่อปปนะ จ่ายน้ำล้นๆเลย ยังให้รองลียงอยู่ที่ 0.81 ส่วนราคาสูงต่ำนะครับ ลดน้ำและตอนนี้จ่ายสูงมา 0.83 จ่ายต่ำ 1.05 แต่ยังเป็นราคาสูงของ 2.75 นะ ส่วนให้ราคาพูชนะของโมนาโกลดเหมือนกันเหลือ 2.35 ให้พูเสมอขยับขึ้นไป 3.6 และให้ลียงชนะไป 2.85 ลดลียงลงมานะ คู่นี้เนี่ย ถ้าผมมองนะอันดับ 3 เจออันดับ 4 นะ ถ้าเล่นกันตามราคาจริงๆนะ ผมว่าใส่กันยับ เพราะว่าลียงเนี่ยมันเป็นทีมที่ว่าสไตล์เกมรุกอยู่แล้ว ไม่ค่อยเล่นเกมรับหรอก ส่วนไอโมนาโกเนี่ย เป็นสไตล์ที่ว่า เล่นบอลสู่เท้านะ บอลต่อได้ดีนะครับ โค้ชดีด้วย ผมจำชื่อโค้ชมันไม่ได้อะเหมือนจะคุมบาเยิร์นเก่าไม่รู้ชื่อโควิดหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจนะ ส่วน 6 นัด ล่าสุดของโมนาโกเนี่ยมันชนะ 5 นะเสมอ 1 มันกดไปถึง 15 ลูกแล้วมันไม่เสียประตูให้ใครเลยนะครับ มันเก็บแต้มถึง 16 แต้ม ส่วนลียงเนี่ย 6 นัดล่าสุดเนี่ยของมันเนี่ยชนะ 2 นะ เสมอ 2 แพ้ 2 กดไป 11 ลูกเสีย 10 ลูก เก็บแต้มได้แค่ 8 แต้มเท่านั้น แต่ สถิติเวลาโมนาโก เล่นในบ้านเวลาเจอลียงเนี่ย ในเรทราคาปอปอเนี่ย มันมีอยู่นัดหนึ่งที่มันจบออก 0-0 นะ คือเมื่อปี 2015 หลังจากนั้นมาต้นมานะ ใส่กันยับทุกนัด ตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมานะ จนถึงปี 2019 นะ มีสกอร์ให้เห็นตลอดนะครับ มีสกอร์ให้เห็นตลอด แต่โมนาโกทุกครั้งเวลามันเล่นในบ้านเจอปอปอเจอลียงเนี่ย มันชนะไม่ค่อยได้นะ เป็นลียงที่ทำได้ดีกว่านะ แต่ถ้าเป็นเรทครึ่งลูกเนี่ย ก็ถือว่ามันยังทำได้ดีกว่านะ ก็ 10 นัดหลังสุดเนี่ย เวลามันเจอลียงเนี่ย มีประตูให้เห็น 2 ประตูขึ้นทุกนัดนะ มีแค่นัดเดียวคือ 2015 ที่ผมบอกไปคือจบ 0-0 นั่นคือเรทปอปอ ส่วนลียง ส่วนโมนาโกเนี่ย 6 นัดของมันอะถือว่า โอเคเลยนะ ส่วนของลียงเนี่ย 6 นัดล่าสุดของมันน่ะ ยิงได้แล้วก็เสียได้เหมือนกันนะครับลียงเนี่ยออกไปเยือนก็เลสตาบอลถ้วยนั้น ยิงได้ 2 เม็ดเล่นในบ้านก็ 2 เม็ดไปเยือนน้องก็ 2 เม็ดเล่นในบ้านแพ้โมนาโกก็ 2 เม็ดแล้วก็ล่าสุดเล่นในบ้านแพ้ลิว ก็ยิงได้แล้วก็เสียได้อะ ส่วนเวลาโมนาโก มันถือหางเหรียญราคาปอปอเนี่ย ถือว่ามันก้ำกึ่งกับราคานี้นะ มันเองก็มันยังไม่มั่นใจนะว่ามันจะเอาชนะลียงไปได้ แต่ผมมั่นใจว่ามันต้องมีสกอร์ 2 ลูกให้เราเห็นนะ เพราะว่าทุกครั้งที่ลียงเจอเรทราคาเนี่ยส่วนมากลียงจะเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่านะ เรทราคาปอปอเนี่ย ส่วนวันนี้เนี่ย ราคาสกอร์สูงแรกนะครับ สูงแรกวันนี้เปิดมา วันนี้สูงแรกเปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะ มันจะสลับกันไปมา มันจ่ายมันมี 1 ลูกด้วยจ่ายแห้งๆ 0.6 หรือ 0.5 นี่แหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นลูกควบ พูเสมอของมันเนี่ยน่าอยู่ที่ 2.32 ถ้าผมจะไม่ผิดนะพูเสมอครึ่งแรกของมันเนี่ย แล้วก็มันมีเรทราคาปอปอแล้วมีเรทราคาขาวๆมาให้เราด้วย ให้โมนาโกเป็นฝ่ายต่อนะ แต่จ่ายเป็นน้ำแห้งเลยแหละ ให้ลงลียงน้ำล้นๆเลยแหละ ส่วนตารางของมันน่ะ ค่าเฉลี่ยสูงต่ำของปีนี้ของฝรั่งเศสอะ โมนาโกติดอันดับ1เลยนะ แข่ง 34 นัดเกมสูง 22 นัด เสมอ 3 นัด แล้วก็เกมต่ำ 9 นัด ค่าเฉลี่ยของมันอยู่ที่ 64.7 นะครับ ส่วนโอลิมปิกลียงเนี่ย อยู่อันดับ 8 นะ 34 นัดนะ เกมสูง 17 เกมเสมอ 4 แล้วก็เกมต่ำ ถึง 13 นัดค่าเฉลี่ยที่ 50.0 นะ ซึ่งถ้าดูจากแรงจูงใจหลายๆอย่างนะ โมนาโกจำเป็นต้องชนะโอลิมปิกลียงนะครับ ต้องชนะโอลิมปิกลียงเพื่อไล่จี้ปารีสเซงเจงเมงให้เหลือ 1 แต้มเท่านั้นนะครับ และถามว่ามันมีโอกาสลุ้นแชมป์ไหมมันก็ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์นะสำหรับโมนาโกเนี่ย เพราะว่า ลีลอยู่อันดับหนึ่งเนี่ย76 ปารีส 75 โมนาโก 71 แต่ลียงเนี่ย มันจะเป็นก็ต้องถามว่าลียงมันเอาไหมผมว่าน่าจะเอานะเพราะว่ามันคงน่าจะได้พื้นที่ยุโรปพื้นที่โควต้าของมันแล้วอะ แต่ถ้ามันชนะนัดนี้ถ้าไปชนะนัดนี้นะมัน70 แต้มเลยนะ มันยังมีโอกาสได้ไป พื้นที่ยุโรปเลยนะครับ อ๋อตารางสีเขียวเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ยูฟ่าเพย์ออฟของเพย์ออฟ น่าจะเพย์ออฟใช่ ส่วนแฮนดิแคปเนี่ยโมนาโกเนี่ย ลักษณะการต่อแฮนดิแคปเนี่ยโมนาโกกินแฮนดิแคปไปถึง19นัดนะเสมอ2แพ้ถึง13นะ ซึ่งผมมองว่าคู่นี้ เหมือนมันจะออกแนวบอล3หน้าเลยนะจะออกแนวบอล3หน้าเลยนะเพราะว่า เจ้าเองก็ยังไม่มั่นใจว่า โมนาโกเนี่ย จะคว่ำลียงได้นะครับ แต่ลักษณะภูที่มันจ่ายมาลักษณะอย่างนี้แล้วก็จ่ายแฮนดิแคปลักษณะอย่างนี้นะ ผมยังถือหางลียงนะว่าลียง มีทีเด็ดสำหรับวันนี้นะครับเพราะว่าด้วยลักษณะราคาที่ แฮนดิแคปที่มันจ่ายค่าน้ำที่แบบ มันจ่ายค่าน้ำผิดปกตินะในการจ่ายปปเนี่ย เพราะว่ามันจ่ายล้นๆตั้งแต่ราคาต้นพอราคาปัจจุบันก็ล้นมาก็ยังให้เราจริงๆอ่ะมันต้องมีการสลับขั้วกันมั่ง มันต้องมีการสลับขั้วสลับภู สลับการจ่ายค่าน้ำอ่ะมันต้องมีการแบบ เล็กๆน้อยๆต้องมีการสลับผู้ให้เราเห็นนะ ก็วันนี้นะครับก็เอาเลยแล้วครับตัดสินใจแล้ว วันนี้ขอไปสูงแรกโมโนโกครับผมถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ @45OVR นะครับ @45OVR แล้วบอกว่ามาจากช่องพี่หมานะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ